ทิฏฐิสิบหกชนิดนะครับ หลายท่านเคยได้ยินชื่อ ทิฏฐิชนิดนั้นชนิดนี้ ครบสิบหกไหมก็ต้องอยู่ในนี้แหละนะครับแต่ว่าท่านพระสารีบุตรรวมมาหมดเลยมีสิบหกอย่าง กตมาโสรสะทิฏฐิโยทิฏฐิมีสิบหกชนิดนะครับมีอะไรบ้างหนึ่งอัสสาททิฏฐินะ อัสสาททิฏฐิเคยได้ยินไหมครับ นะบางท่านเคยได้ยินก็อาจจะเคยอ่านในสูตรนั้นบ้างสูตรนี้บ้างนะครับบางท่านไม่เคยอ่านอาจจะงงๆสองนะครับอัตตานุทิฏฐินะ มีกี่อย่างยังไม่ได้บอกไม่ได้บอกประเภทบอกแต่ชนิดเดี๋ยวจะว่าไปจะบอกประเภทอีกนะครับ อัสสาททิฏฐิมีเท่าไหร่มีสามสิบห้าอย่างนี้เป็นต้นอัตตานุทิฏฐิมียี่สิบอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้บอกแต่ชนิดของมันยังไม่บอกประเภท มีสิบหกชนิดด้วยกันหนึ่งคืออัสสาททิฏฐิ ทิฏฐิที่เกิดผสมกับสุขและโสมนัสมีราคะเข้าไปกำกับอัสสาทะก็คือสุขโสมนัสที่ ราคะหรือตัณหามันชอบทิฏฐิก็มาผสมโรงด้วยอันนี้เรียกว่าอัสสาททิฏฐิ อัตตานุทิฏฐิก็คือทิฏฐิที่เป็นไปตามความรู้สึกว่ามีตัวตนนะเอาตัวเป็นที่ตั้งและทิฏฐิก็ตามตัวเข้าไป นะจริงๆตัวไม่มีนะแต่เอาตัวเป็นที่ตั้งจริงๆตัวมันเป็นสมมุตินะนะ ทีนี้คนเขาเอาสมมุติหรือตัวนี้เป็นที่ตั้งทิฏฐิก็ตามเข้ามาเรียกว่าอัตตานุทิฏฐินะครับ สามคือมิจฉาทิฏฐิอันนี้เราได้ยินบ่อยๆนะมิจฉาทิฏฐิก็คือทิฏฐิที่มีความเห็นว่ามันไม่มี นะไม่มี จริงๆมันมีนะ อย่างเช่น ทานเนี่ยผลวิบากของทานมีคนนี้ก็บอกไม่มี จริงๆเทวดามันมีคนนี้ก็บอกไม่มี จริงๆพ่อแม่เป็นคนพิเศษมีคุณเขาบอกไม่มี จริงๆตายแล้วเกิดใหม่เขาบอกไม่มีไอ้ไอ้พวกไม่มีทั้งหลายเนี่ยทั้งๆที่อันนั้นมันมีอันนี้คือมิจฉาทิฏฐิอันนี้โหดนะอันเนี้ย ถ้าคิดอย่างนี้หรือเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะเป็น มโนทุจริตเลยมีสิบข้อที่มีคำว่าข้างหน้าว่านัตถิทั้งหลาย นัตถิดินนางนัตถิยึดถังไปเรื่อยนั่นแหละอันนี้คือมิจฉาทิฏฐินะก็คือความเห็นผิดในแง่ที่ว่าไม่มี ทั้งทั้งที่มันมีก็คือมันเป็นอย่างอื่นและแน่นด้วยนั่นแหละ ต่อไปอย่างที่สี่คือสักกายทิฏฐินะครับก็คือความเห็นผิดในสิ่งที่มีจริง คำว่ากายกายเนี่ยแปลว่าการประชุมรวมของสิ่งที่มีจริง สิ่งที่มีจริงที่เป็นกายมีสองกายคือรูปกายกับนามกายมันรวมกันอยู่ สักข้างหน้าแปลว่ามีจริง เห็นผิดในรูปกายกับนามกายที่มันรวมกันอยู่และรูปกายกับนามกายมันมีจริง แต่เขาไปเห็นผิดในมันไม่เห็นมันเป็นมัน ไม่เห็นรูปเป็นรูปแต่เห็นรูปเป็นตนอย่างนี้ เรียกว่าสักกายทิฏฐิเลยมียี่สิบนะ จริงๆรูปนี่มันไปรวมอยู่กับชาวบ้านเขาเวทนาก็รวมอยู่กับชาวบ้านเขาก็เป็นนามกายปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่คนไปเห็นผิด ว่าเวทนาเป็นตนอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าสักกายทิฏฐินะครับ นี่ลำดับที่สี่ ลำดับที่ห้า สักกายวัตถุกาสัสสตทิฏฐินะครับสัสสตทิฏฐิ ที่มีสักกายะเป็นวัตถุนะก็เหมือน ลำดับที่สี่นี่แหละแต่แยกออกมาเป็นสองส่วนแยกเป็นสัสสตทิฏฐิชุดหนึ่ง กับอุเฉททิฏฐิชุดหนึ่งเป็นชุดที่หก ชุดที่ห้าคือสัสสตทิฏฐิที่มีสักกายะเป็นวัตถุเป็นที่ตั้งหกคืออุเฉททิฏฐิที่มีสักกายะวัตถุเป็นที่ตั้งนะครับมีสักกายะเป็นที่ตั้ง สักกายะนะสักกายะก็คือ ส่วนผสม ที่มารวมกันที่มันมีอยู่จริงส่วนผสมที่มันมารวมกันเป็นธรรมชาติของสังขารนะ มีรูปกายกับนามกายมันต้องรวมกันพวกนี้มันไม่รวมกันไม่ได้มันเป็นธรรมชาติมัน มันมีจริงด้วยนะครับ แล้วเขาก็เกิดความเห็นผิดในสิ่งนี้ขึ้นไม่เห็นมันตามที่เป็นจริง อันนี้เรียกว่า สักกายทิฏฐิทีนี้ยังแยกออกมาเป็นสองได้ด้วยก็คือ สัสสตทิฏฐิ ที่มี วัตถุคือสักกายะกับอุเฉททิฏฐิที่มีวัตถุเป็นสักกายะนะครับ เจ็ด เจ็ดนะ คืออันตคาหิกะทิฏฐินะครับอันที่เจ็ดอันตคาหิกะทิฏฐิทิฏฐิที่ถือแบบมีอันตะด้วยมีส่วนสุดด้วยสุดสองข้าง ข้างซ้ายว่าอย่างนี้ข้างขวาไปนี้ถือแบบสุดๆแบบสุดๆสุดโต่งสุดขั้วนั่นเองนะครับอันตคาหิกะทิฏฐิ แปด ปุบบันตานุทิฏฐิทิฏฐิที่คล้อยไปตามขันธ์ในอดีตนะก็คือไปคิดเรื่องขันธ์อดีตและเกิดทิฏฐิขึ้นนั่นเองนะครับ เก้าอปรันตานุทิฏฐิทิฏฐิที่คล้อยไปตามขันธ์ในอนาคต คือไปคิดเรื่องขันธ์ที่จะมีในอนาคตและเกิดเป็นทิฏฐิคือความเห็นผิดขึ้นไม่เห็นตามเป็นจริง จริงๆขันธ์ในอดีตก็คือเป็นขันธ์เกิดแล้วดับคนนี้ไปคิดเรื่องนั้นแล้วเกิดเป็นทิฏฐิขึ้นคือเห็นผิดนั่นเอง ขันธ์ที่จะเกิดในอนาคตก็เป็นขันธ์นั่นแหละนะตอนนี้ยังไม่เกิด เวลาจะเกิดก็เป็นขันธ์เหมือนเดิมแต่คนนี้ไปคิดคิดไปคิดมาก็คิดผิดนั่นเองนะครับ นี่คือปุบบันตานุทิฏฐิแล้วก็อปรันตานุทิฏฐินะครับ สิบ สัญโยชนิกาทิฏฐินะครับนะทิฏฐิประเภทที่ เป็นสัญโยชน์ประกอบผูกเอาไว้ในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์นะทิฏฐิชนิดที่มันเป็นสัญโยชน์ นี่เป็น ประเภทหรือว่าชนิดที่สิบแล้วนะครับชนิดที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะอหันติมานะวินิพันธาทิฏฐินะทิฏฐิที่เกี่ยวพันกับมานะว่า ตัวเรานะครับนะก็คือมีมานะเกิดก่อน แล้วก็ ค่อยมีทิฏฐิเข้าไปกำกับว่าแน่นอนเข้าไปนั่นเองนะ <laughs> ก็กิเลสมันก็ต่อเนื่องกันนั่นแหละนะมันเกิดแล้วมันดับนะครับนะเกี่ยวพันกับมานะว่าตัวเราอหังการมมังการนั่นแหละนะครับนะ คือคือมานะมันจะทำให้ตัวเองโดดเด่นเป็นเหมือนธงเป็นเหมือนคนสำคัญ แต่มาพอมานะมันดับไป ก็ทิฏฐิก็มาเราสำคัญจริงๆ <laughs> กลายเป็นอย่างนั้นไปอีกนะ ไอ้จริงๆเราสำคัญเราโดดเด่นนี่คือมานะนะ นะครับอหังการมมังการตัวพื้นฐานมันคือมานะแต่ว่าพอมานะมันดับทิฏฐิมันก็จริงๆจริงๆเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะของอหันติมานะวินิพันธาทิฏฐิ ลำดับที่สิบเอ็ด ลำดับที่สิบสองนะครับมะมันติมานะวินิพันธทิฏฐิทิฏฐิที่เกี่ยวพันกับมานะว่าของเรานะของเราในทำนองมานะก็คือของเราดีกว่าของชาวบ้าน แน่นอนนะมีทิฏฐิประกอบเข้ามาด้วยนะครับ สิบสามอัตตวาทะปฏิสังยุตตาทิฏฐิทิฏฐิที่ประกอบหรือว่าปฏิสังยุตกับอัตตวาทะ อัตตวาทะก็คือการพูดว่า ตัวเราตัวเราอัตตวาทะเป็นคำสมมุตินะครับแต่ว่ามีทิฏฐิเข้าไปประกอบ โดยมีสมมุตินั้นเป็นอารมณ์ก็คือไปยึดสมมุติว่าจริงนั่นเองติดสมมุตินั่นแหละพูดภาษาเราอย่างเช่นชื่อคนนะชื่อคนเป็นสมมุติเป็นคำเรียก นายกนายขอคนนี้ก็นายกมีจริงนายขอมีจริงอย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่าอัตตวาทะปฏิสังยุตทิฏฐิ สิบสี่โลกวาทะปฏิสังยุตตาทิฏฐิ ทิฏฐิที่ประกอบหรือปฏิสังยุตสัมปยุตกับโลกวาทะนะคำพูดของชาวโลกเขาพูดเรื่องโลก สัตว์ไปเกิดโลกนั้นโลกนี้ ก็นึกว่ามีโลกจริงๆมีสัตว์จริงๆจริงๆมันเป็นคำสมมุตินะครับ คือความจริงระดับสมมุติกับความจริงระดับปรมัตถ์เนี่ยมันคนละจริงกันมันก็จริงเหมือนกันแต่คนนี้ เอาจริงระดับสมมุติ มานึกว่ามันจริงๆแบบปรมัตถ์นั่นเอง อันนี้เรียกว่า ปฏิสังยุตด้วยอัตตวาทะบ้างปฏิสังยุตด้วยโลกวาทะบ้างนะก็คือเอาคำพูดมาเป็นจริงนั่นแหละ เหมือนคำพูดว่าคนว่าหญิงว่าชายก็นึกว่าหญิงมีจริงชายมีจริงอ่าอย่างนี้ทำนองนี้นะโลกโน้นโลกหน้าก็นึกว่าโลกมีจริงอะไรประมาณนี้นะครับ ลำดับที่สิบห้า ก็คือภวทิฏฐินะภวทิฏฐิเป็นลักษณะของสัสสตทิฏฐิแล้วก็ลำดับที่สิบหก วิภวทิฏฐิ อุจเฉททิฏฐินะครับ รวมแล้วทิฏฐิมีจำนวน สิบหกชนิดนะครับเนี่ยก็มี เท่านี้แหละจำนวนของทิฏฐิแบ่งเป็นชื่อต่างๆนะครับ นะเป็นชนิดชนิดสิบหกชนิดนะ ได้ครบแล้วพวกเราก็อาจจะเคยได้ยินบางชื่อบางชนิดมาแล้วนะครับถ้าเรียนธรรมะมาเรื่อยๆก็คงได้ยินอยู่เรื่อยๆแหละชื่อทิฏฐิทั้งหลายเหล่านี้นะครับนะก็ทิฏฐิสิบหกชนิดนะครับตอนนี้ได้มาสี่ประเด็นแล้วนะครับนะ ต่อไปประเด็นที่ห้านี่แหละจะเยอะนะมีตั้งสามร้อยนู่นนะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้อง พักหัวสมองสักหน่อยก่อนนะอ้าวย้อนกลับมาว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างตอนต้นก็คือย้อนกลับไป ในเอกสารหน้าแรกที่เราเรียน นะ ตอนนี้เรียนมาถึงประเด็นที่สี่ที่ท่านตั้งเป็นคำถาม หนึ่งคือกาทิฏฐิ ทิฏฐิคืออะไร ก็คือความถือเป็นอย่างอื่นอย่างเหนียวแน่น ถืออะไรบ้างท่านก็ขยายโดยละเอียดนะถือสภาวะจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดอย่างถือโดยอาการว่า นั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาตัวตนของเรา สอง เหตุของทิฏฐิมีเท่าไหร่ ตอบมีแปดมีขันธ์มีอวิชชาเป็นต้นนะ สาม ทิฏฐิปริยุทธานอาการกลุ่มรุมแห่งทิฏฐิเวลาทิฏฐิเกิดขึ้นกับจิตแล้วมันกลุ่มรุมจิตมีอาการยังไง กี่อย่างมี สิบแปดอย่างมีตกไปข้างทิฏฐิเป็นร่องเดียวกับทิฏฐิเลย เป็นเสี้ยนหนาม จนถึงถือเป็นอย่างอื่นนะครับ สี่ทิฏฐิมีกี่ชนิดมีจำนวน สิบหกชนิดมี ทิฏฐิประเภทสักกายทิฏฐิอย่างนี้เป็นต้นนะไล่ไปเรื่อยๆจน สิบหกเมื่อกี้นะนี่คือตอนนี้เราผ่านไปแล้ว สี่ประเด็นด้วยกันนะตอนนี้นะ ฉะนั้นบอเรียนไปแล้วต้องย้อนกลับมาอันแรกฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือ ชุดของเนื้อหาหลักๆเนี่ยก็คือตามอุเทศแค่นี้ตั้งคำถามตรงนี้นะครับ เรียนจนจบก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้เข้าใจดีไหม ถ้าเข้าใจดีโอเคละพอ อย่างนี้นะบางท่านเรียนไปตั้งนานพอแจกไปมากๆอ้าวหัวข้อไหนนั่นเองงงไปหมดอย่างนั้นไม่ได้นะ ฉะนั้นตอนนี้เราได้สี่ประเด็นแล้วนะ เดี๋ยว ช่วงถัดไปเราจะเรียนประเด็นที่ห้าตรงนี้จะเยอะหน่อยเพราะว่าท่านบอกแล้วมีตั้งสามร้อยตรงนี้นะต้องระวังดีๆเตรียมหัวสมองมาดีๆนะครับหรือว่าไป ทบทวนมาก่อนนะเดี๋ยวเราพักกัน สักครึ่งชั่วโมงนะครับเวลาตอนนี้ประมาณ สิบห้านาฬิกาเราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ ก็ให้ทุกท่านได้ พักผ่อนแล้วก็ ดื่มน้ำดื่มท่าด้วยพักสมองด้วยนะครับเพราะว่าแนวพระสารีบุตรก็คือเนื้อหาของท่านจะค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละช่วงต้นก็พอสมควรแก่เวลานะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ